เมื่อชายหนุ่มถูกสาปไม่ให้เจอกับรักแท้ แถมสาวใดเมื่อได้กินตับกับเขา ก็จะได้สมหวังกับความรัก แล้วคำสาปสุดสยิวนี้จะทำให้ชีวิตของเขานั้นจบลงยังไง สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมา remaster กันในวันนี้ เป็นภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า Good Luck Chuck โชครักนายชักจัดให้ เรื่องราวของหนุ่มที่ถูกสาปให้เป็นเพียงแค่ทางผ่าน แต่ก่อนสาวใดจะผ่านเขาไม่ได้ก็ต้องโดนเขากินตับซะก่อน และนี่จะเป็นคำสาปหรือเป็นพรจากสวรรค์ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาในปี หนึ่งเก้าแปดห้า เหล่าเด็กๆวัยอยากรู้อยากลองก็ได้รวมตัวกัน ที่งานวันเกิดของสาวน้อยเบลต้า พวกเขาได้เล่นการสุ่มหมุนขวด เพื่อให้หนุ่มน้อยผู้โชคดีได้เข้าไปอยู่ในตู้เสื้อผ้า กับสาวน้อยที่เขาสุ่มไปโดน ในเวลา เจ็ด นาทีนั้นพวกเขาก็จะทำอะไรก็ได้ในตู้เสื้อผ้า ตอนนั้นชาลีพระเอกของเราก็กำลังบอกเพื่อนซี้ของมันอย่างไอสตูว่า ถ้าเข้าไปในตู้กับสาวที่มันชอบได้ อันดับแรกก็คือขยี้ mouth to mouth อันดับต่อไปก็ชอนไชหนองโพสตูก็บอกไม่ต้องห่วงกูหรอกเรื่องนี้พ่อกูสอนมานานแล้ว และดูเหมือนไอ้สตูมันจะทำบุญมาอย่างดี เพราะมาสุ่มได้สาวน้อยสุดสวยอย่างน้องเจนนิเฟอร์คนนี้ เข้าไปอยู่ในตู้เสื้อผ้ากับมัน ส่วนหนุ่มน้อยชาลีพระเอกของเราก็เล็งสาวน้อยเบลต้าเจ้าของวันเกิดไว้ และดูเหมือนเธอก็จะชอบเขาเหมือนกัน แต่เมื่อชาลีหมุนขวด อีขวดเจ้ากรรมก็ดันเลยน้องเบลต้าไปนิดเดียว และไปตกที่สาวอนิชา สาวน้อย emo ปากดำบูชาลัทธิซาตาน ชาลีก็ถึงกับสยองขนลุกขนพองทั้งคู่ก็เข้าไปอยู่ในตู้เสื้อผ้า ชาลีก็บอกอนิชาว่าอย่ามายุ่งกับกูนะมึง แต่สาวน้อยอนิชาก็บอกว่าฉันหลงรักเธอมานานแล้ว ว่าแล้วเธอก็ถอดเสื้อบุกขย่ำชาลี บอกว่าวันนี้แหละจูบแรกมึงต้องเป็นของกู ว่าแล้วเธอก็ทำการฉุดกระชากเสื้อของชาลีข่วนและบิดหัวนมของเขาจนเป็นรอย ชาลีก็ร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด เพื่อนๆก็นึกว่ามันกำลังเสียว สุดท้ายชาลีก็หนีออกมาจากตู้เสื้อผ้าได้ทำให้อนิชาโกรธและโมโห เธอก็เลยทำการร่ายเวทสาปให้น้องชาลีต้องทนทุกข์กับความเสียใจ และขอให้หญิงใดที่ได้ผ่านมือชาลีไปแล้ว ได้เจอกับความรักและความสมหวัง เพื่อให้ชาลีอยู่อย่างโดดเดี่ยวและเสียใจตลอดไป ไม่พูดเปล่าเธอร่ายมนต์เสร็จก็ดึงผมชาลีไปกระจุกหนึ่งแล้วก็เดินออกไปจากงานด้วยความโกรธ เวลาผ่านไปหลายปีจากหนุ่มน้อยชาลี ก็เติบใหญ่เป็นไซส์ฟุตลอง เขาก็กำลังเล่นจ้ำจี้กับแฟนสาวของเขาอย่างแครอลและในขณะที่เธอกำลังลงไปเป่าปี่ให้กับเขา เธอก็บอกรักชาลีแต่ชาลีก็กลับทำนิ่งเฉยทำให้เธอเสียใจแล้วก็บอกว่ากูทำให้มึงขนาดนี้ ชาลีกลับไม่เคยบอกรักเธอเลย เธอเลยเสียใจและตัดสินใจเลิกกับชาลี ต่อมาเราก็จะเห็นว่าชาลีกับสตูก็ยังเป็นเพื่อนซี้กัน ทั้งคู่นั้นมีหน้าที่การงานอย่างดี สตูนั้นเป็นหมอศัลยกรรมผ่าตัดเสริมอึมลูกค้าของเขาก็มีแต่สาวๆสุดแซ่บส่วนชาลีนั้นเป็นหมอฟัน ลูกค้าของเขาก็มีแต่คนแก่ที่ฟันผุเล่นเอาชาลีถึงกับอยากกลับไปเรียนใหม่ เย็นวันนั้นชาลีกับสตูก็ไปที่งานแต่งของแฟนเก่าชาลี ที่ดูเหมือนที่งานนั้นเขาก็จะได้เจอกับแครอลแฟนเก่าคนล่าสุดของเขาอีกด้วย ในขณะที่เจ้าสาวกำลังกล่าวขอบคุณทุกคนภายในงาน เธอกลับระบุเจาะจงถึงชาลี บอกว่าขอบคุณชาลีที่เหมือนเป็นตัวนำโชคให้กับเธอทำให้ชาลีที่ได้ฟังถึงกับงงว่ากูไปทำอะไรให้มึง และดูเหมือนในงานนั้นก็จะมีสาวๆหลายคนนั้นมาถามกับเขา ว่าคุณนั้นคือชาลีคนนั้นเหรอ ชาลีก็ยังงงว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น แต่แล้วตอนนั้นความคิดของเขาก็ต้องหยุดชะงัก เมื่อชาลีได้เห็นสาวสวยที่กำลังเดินมา เธอคือนางเอกของเรามีชื่อว่าแค มเป็นสาวสวยแต่สุดซุ่มซ่ามชาลีก็แนะนำตัวกับเธอแล้วก็บอกว่าเขานั้นเป็นหมอฟันเธอก็ตื่นเต้นแต่ก็ดันทำแชมเปญหกใส่ชาลีต่อมาในพิธีเจ้าสาวก็กำลังจะโดนดอกไม้เธอก็โยนซะแรงและดอกไม้ก็พุ่งไปโดนนกพิราบตกลงมาตายเด็กสาวที่กำลังกินเค้กก็ถึงกับร้องกรี๊ดแต่ช่อดอกไม้ก็ดันไปตกในมือของแครอลที่กำลังจู๋จีกับไอ้หนุ่มคนหนึ่งอย่างงงๆและดูเหมือนว่าคำสาปของชาลีก็จะทำงานอีกแล้ววันต่อมาชาลีมาถึงที่คลินิกแต่วันนี้เขาก็ต้องแปลกใจเมื่อคนไข้ของเขากลับเต็มไปด้วยเหล่าบรรดาสาวๆแถมมีท่าทีไม่อยากมาทำฟันแต่อยากจะโดนฟันตอนนั้นเราก็จะเห็นว่าเลบ้าผู้ช่วยของชาลีได้อ่านข่าวในเว็บอินเทอร์เน็ตเป็นข่าวลือเรื่องของชาลีว่าสาวใดที่ได้ผ่านมือเขาก็จะได้แต่งงานสมหวังในความรักหลังจากนั้นตอนพักกลางวันชาลีก็กำลังเดินกินกับไอ้สตูเขาก็ถามสตูว่าเห็นอะไรแปลกๆไหมดูเหมือนว่าตอนนี้จะมีสาวๆสวยๆชอบมาทำท่าทีแปลกๆกับเขาพูดยังไม่ทันขาดคำตอนนั้นเขาก็ได้เจอกับสาวแครอลที่กำลังมาลองชุดแต่งงานเธอก็เดินมาทักชาลีด้วยสีหน้าอันเบิกบานพร้อมกับบอกว่าดูเหมือนว่าชาลีจะให้โชคเธอแล้วคืนนั้นชาลีกลับมาถึงบ้านก็มีสาวๆมากมายโทรมาฝากข้อความไว้ว่าอยากจะไปออกเดทกับเขาทั้งๆที่ไม่เคยรู้จักกับชาลีมาก่อนเลยหนังตัดมาเราก็จะได้พบกับแคมเธอทำงานเป็นพนักงานเลี้ยงเพนกวินอยู่ที่สวนสัตว์แต่ด้วยความซุ่มซ่ามของเธอทำให้เธอเกิดลื่นหกล้มจนฟันบิ่นในขณะเวลาเดียวกันนั้นชาลีกำลังจะพาสาวคนหนึ่งไปออกเดทแต่กูยังไม่ทันจะสตาร์ทรถเลยเวรเธอก็บุกเข้าตีเมืองจันทร์ของชาลีชาลีก็บอกว่าช้าก่อนท่านจอมยุทธหญิงนี่มันเกิดอะไรขึ้นล่ะทำไมมึงหิวขนาดนี้เธอก็เลยเล่าเรื่องข่าวลือให้ชาลีฟังว่าตอนนี้เรื่องราวของชาลีนั้นดังเป็นไวรัลเธอบอกว่าชาลีนั้นเป็นตัวนำโชคสาวใดถ้าได้กินตับกับชาลีก็จะได้เจอกับหนุ่มในฝันแล้วก็ได้แต่งงานชาลีก็บอกว่าเขาไม่อยากจะหาประโยชน์จากเรือนร่างของเธอแต่เธอก็บอกว่าเธออยากจะลองที่ผ่านมาเธอเจอแต่ผู้ชายห่วยๆถ้าเป็นไปได้เธอก็อยากจะสมหวังในความรักกับคนอื่นเขาบ้างแต่แล้วอยู่ดีๆตอนนั้นสาวแคมก็โทรมาหาชาลีเธอบอกว่าเธอต้องการจะหาหมอฟันด่วนไม่รู้จะโทรไปหาใครชาลีก็นัดให้เธอไปเจอที่ออฟฟิศในอีกยี่สิบนาทีหลังจากเขาทำฟันให้เธอเสร็จอีสาวแคมก็ซุ่มซ่ามทำมีดปักหลังเขาชาลีก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกไม่ได้ลึกไปถึงหัวใจแต่จะเป็นไรไหมล่ะถ้าผมอยากพาคุณไปดินเนอร์แต่ไม่รู้ทำไมละสาวแคมก็ตอบปฏิเสธเขาชาลีก็เก็บของกำลังจะกลับบ้านแต่สาวแคมก็บอกว่ารถเธอสตาร์ทไม่ติดชาลีก็ลงไปจัมแบตให้เธอแต่ขณะที่จัมแบตเสร็จเธอก็เผลอปิดประตูรถแล้วก็ดันทำกุญแจลืมไว้ในรถซะอีกเขาก็เลยต้องพาเธอขับรถกลับไปเอากุญแจสำรองที่บ้านเธอก็เลยมีโอกาสเล่าให้เขาฟังว่าเธอนั้นเป็นตัวโชคร้ายมาตั้งแต่ไหนแต่ไรด้วยความซุ่มซ่ามของเธอก็ทำให้เธอนั้นซวยตลอดเวลาเธอก็เลยไม่อยากให้ใครนั้นมาอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวจะติดโรคซวยของเธอไปด้วยหลังจากนั้นชาลีก็ขับรถกลับไปส่งเธอที่รถเขาก็พยายามจะขอเธอไปดินเนอร์อีกครั้งแต่ดูเหมือนเธอก็จะยังไม่ยอมจากนั้นชาลีก็กลับมาถึงบ้านพอเข้ามาในบ้านเขาก็ต้องตกกระจายเมื่อได้เจอกับลีบ้าสาวร่างใหญ่ไซส์กอริลลาที่เป็นผู้ช่วยที่คลินิกของเขามาตลอดหลายปีเธอเชื่อในข่าวลือเรื่องของชาลีและมาขอความอนุเคราะห์จากเขาตอนแรกชาลีก็ยังจะไม่ยอมเธอก็เลยจู่โจมเขาจนโต๊ะพังทั้งตัวสุดท้ายลีบ้าก็ได้ขอร้องเขาอีกครั้งชาลีสงสารเธอก็เลยจัดให้ไปหนึ่งดอกวันต่อมาเขาก็มาบอกข่าวนี้กับไอ้สตูสตูก็ตกใจบอกว่ามึงนี่ใจบุญชะมัดทั้งๆที่เขามีพลังที่จะสามารถแอมสาวคนไหนก็ได้บนโลกแต่นายกลับไปมีอะไรกับลีบ้าเนี่ยนะตอนแรกชาลีก็บอกว่าเขาอยากจะหาคนที่เขารักแต่สุดท้ายสตูก็พูดเกลี้ยกล่อมจนชาลีใจอ่อนและยอมใช้ประโยชน์จากข่าวลือของเขา วันต่อมาชาลีก็เริ่มจัดใหญ่ใส่เต็มให้กับบรรดาสาวๆที่มารอเขาที่คลินิกหลังจากนั้นชาลีและน้องชายของเขาก็ไม่เคยว่างจากการรับแขกที่เข้ามาเยือนและดูเหมือนว่าหลังจากนั้นไม่นานเหล่าบรรดาสาวๆที่ได้ผ่านมือของเขาก็จะได้ส่งการ์ดแต่งงานมาที่บ้านของเขากันทุกคนดูเหมือนว่าเรื่องราวข่าวลือของเขานั้นจะเป็นความจริงแต่หลังจากสาวๆใช้ชาลีเป็นทางผ่านดูเหมือนว่าเขาก็จะเริ่มเบื่อและเริ่มโหยหาความรักอย่างจริงจังและสาวที่เขานึกถึงนั่นก็คือสาวแคมวันต่อมาชาลีได้ไปพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเพื่อจะไปชวนแคมไปดินเนอร์กับเขาพี่ชายของเขาก็เดินมาทักชาลีบอกว่าคนนี้เหรอที่น้องสาวของเขาพูดถึงแต่แคมก็บอกว่าเธอรู้จักสาวๆที่ชาลีนั้นไปมีอะไรด้วยแต่ชาลีก็บอกว่าพวกเธอแค่หาประโยชน์จากเขาสุดท้ายแคมก็ยอมไปดินเนอร์กับเขาแต่บอกว่าในฐานะเพื่อนแท้เท่านั้นต่อมาคืนนั้นทั้งคู่ก็ได้ไปเดทกันและดูเหมือนเคมีของทั้งคู่ก็จะเข้ากันได้ดีเป็นอย่างมากตอนนั้นน้องแคมจอมซุ่มซ่ามก็ได้เดินสะดุดล้มชาลีก็ก้มลงไปเพื่อจะดึงเธอขึ้นแต่สายตาก็สบกันปิ๊งปังบรรยากาศก็พาไปทั้งคู่ก็เลยเผลอตัวเผลอใจไปจูจูกันเข้าวันต่อมาชาลีก็ได้มาบอกกับไอ้สตูว่าเขารู้สึกว่าเขาเริ่มจะตกหลุมรักสาวแคมคนนี้แล้ววันต่อมาชาลีก็ได้ไปออกเดทกับสาวแคมอีกครั้งและดูเหมือนว่าเธอก็จะรู้เรื่องราวข่าวลือของชาลีแต่ชาลีก็บอกว่ามันเป็นเพียงแค่ความเชื่อแคมก็เห็นด้วยว่าคนอยากจะเชื่ออะไรเขาก็เชื่อไปแบบนั้นค่ำคืนนั้นชาลีก็พาสาวแคมกลับไปที่บ้านในขณะที่ทั้งคู่กำลังจะ featuring กันอยู่ดีๆไอ้สตูก็โทรมาแล้วก็บอกว่ามึงหยุดเดี๋ยวนี้เพราะว่าตอนนี้สตูได้โทรไปเช็คกับสาวๆทุกคนดูเหมือนว่าเรื่องราวคำสาปของเขานั้นจะเป็นความจริงใครที่ได้มีอะไรกับชาลีดูเหมือนว่าตอนนี้จะแต่งงานหมดแล้วถ้าเขาไม่อยากจะเสียสาวแคมไปเขาก็ห้ามมีอะไรกับเธอถึงแม้ว่าสาวแคมจะยั่วยวนแค่ไหนแต่ดูเหมือนว่าชาลีก็ต้องหักห้ามใจไว้ก่อนวันต่อมาสตูจึงพาชาลีไปที่สระว่ายน้ำเพื่อไปทำการทดลองขั้นเด็ดขาดว่าพลังของเขานั้นเป็นของจริงหรือเป็นแค่เรื่องบังเอิญสตูได้พาให้เขาไปเจอกับเอเลนอร์สาวร่างใหญ่ไซส์รถบรรทุกแถมยังมีสิวขึ้นเต็มตัวนิสัยไม่ดีปากเหม็นแถมยังชอบตดสตูบอกว่าเธอเป็นสาวคนสุดท้ายที่ควรจะได้แต่งงานบนโลกใบนี้นายจะต้องไปมีอะไรกับเธอเพื่อพิสูจน์ความจริงถึงแม้ชาลีจะรู้สึกกลัวเธอแค่ไหนเขาก็รวบรวมความกล้าและเดินเข้าไปทักเธอเขาก็ไปชวนเธอออกเดทเธอก็ตดใส่เขาไปหนึ่งทีชาลีก็บอกว่าไปเดทกับกูทีแล้วกูแถมตังค์ให้มึงด้วยเอเลนอร์ก็ตอบตกลงคืนนั้นทั้งสองคนก็ไปเดทกันแล้วก็จบด้วยการที่เธอพาเขาขึ้นเตียงหลังจากมีอะไรกันเสร็จชาลีก็มาอาบน้ำด้วยแอลกอฮอล์หลังจากนั้นชาลีก็ทำได้เพียงแค่รอเวลาเขากับสาวแคมก็คุยกันทุกวันผ่านโทรศัพท์และวิดีโอคอลอีกทั้งตอนนี้ชาลีก็ได้ปฏิเสธสาวๆที่มาเข้าคิวรอเขาที่คลินิกเพราะว่าตอนนี้หัวใจของเขามีแต่สาวแคมหลายวันต่อมาชาลีก็ได้นัดสตูไปที่สระว่ายน้ำและบังคับให้ไอ้สตูไปชวนเอเลนอร์ไปออกเดทถ้าเธอปฏิเสธเขาก็แสดงว่าคำสาปนั้นไม่เป็นความจริงเขาจะได้เดินหน้ากับสาวแคมได้สักทีคืนนั้นขณะที่ชาลีกำลังคุยโทรศัพท์กับสาวแคมไอ้สตูก็โทรมาบอกข่าวดีว่าเขาได้พาสาวเอเลนอร์ไปออกเดทมาแล้วและเขาก็ไม่ได้โดนมนต์สะกดและขอเธอแต่งงานเป็นอันว่าข่าวลือเรื่องคำสาปของเขานั้นไม่เป็นความจริงชาลีได้ยินดังนั้นก็ไม่รอช้ รีบพุ่งตรงไปหาสาวแคมที่บ้าน แล้วก็จัดการบรรเลงเพลงรักกันอย่างเมามันเป็นครั้งแรก หลังจากเสร็จกิจสุขสมอารมณ์หมาย ขณะที่ชาลีมาหาอะไรกินที่ห้องครัว แต่แล้วชาลีก็ต้องตกกระจายเมื่อได้เห็นข่าวในทีวี เป็นข่าวของเอเลนอร์ที่กำลังจะแต่งงานกับชายคนหนึ่ง ชาลีโมโหมากรีบโทรกลับไปหาไอ้สตูสตูก็ยอมรับว่าเขาโกหกชาลี ชาลีโมโหมากที่จะทำให้ชีวิตรักของเขาต้องพังทลาย เพราะว่าตอนนี้เขาไม่มีอะไรกับสาวแคมเรียบร้อยเช้าวันต่อมาชาลีก็ออกอาการพารานอยอย่างเห็นได้ชัด เขาพยายามทำดีกับสาวแคมเพราะกลัวจะเสียเธอไป ชาลีก็ทำทุกวิถีทางให้เธอรู้ว่าเขานั้นรักเธอ ส่งดอกไม้ไปที่ทำงานของเธอนั้นหลายร้อยช่อ จนห้องของเธอนั้นรกไปหมด หนักไปกว่านั้นยังส่งคณะประสานเสียงไปร้องเพลงให้เธอฟัง จนตอนนี้สาวแคมนั้นเริ่มรู้สึกอึดอัดกับเขาแล้ว ชาลีทนไม่ไหวก็ได้ไปขอร้องให้ไอ้สตูทำศัลยกรรมให้หน้ากูหน่อย เขาจะได้เปลี่ยนเป็นคนใหม่และเธอจะได้มาแต่งงานกับเขา แต่สตูก็บอกว่ากูทำเป็นแต่เสริมเอิมชาลียังไม่หยุดเพ้อเจ้อแล้วก็ขี้ระแวง แอบไปสะกดรอยตามซุ่มดูสาวแคมที่ทำงานของเธอ และได้เห็นว่าเธอกำลังกอดกับชายหนุ่มแปลกหน้า เขาก็นึกว่าหนุ่มคนนั้นเป็นแฟนใหม่ของเธอ ชาลีก็แสดงความหึงหวงแล้วก็ไปชกต่อยเขา แต่สุดท้ายชาลีก็ได้พบว่าพ่อหนุ่มคนนั้นนั้นเป็นช่างทำผมของสาวแคมทำให้สาวแคมนั้นทนไม่ไหวที่โดนลุกล้ำอธิปไตยแบบนี้ สุดท้ายเธอก็ได้ตัดสินใจบอกเลิกชาลี สุดท้ายชาลีก็ได้เสียใจออกมานั่งตากฝนอยู่หน้าออฟฟิศ ตอนนั้นเลบ้าผู้ช่วยของเขาก็ได้เดินมาปลอบ แถมยังบอกว่าเธอได้เจอกับผู้ชายดีๆคนหนึ่งและขอบคุณชาลี บอกว่าวันหนึ่งชาลีก็ต้องได้เจอกับสาวในฝันของเขาเหมือนกัน ตอนนั้นชาลีเห็นชายคนหนึ่งกำลังมาเก็บขวดจากถังขยะ แล้วเขาก็นึกได้ว่าคำสาปนี้เป็นของสาวอลิชา เขาได้ให้สตูขับรถพาเขาไปหาอลิชาที่บ้าน แล้วอธิบายกับเธอว่าเธอนั้นเคยสาปเขาให้ตกอยู่ในคำสาปตั้งแต่ที่สมัยเธอนั้นยังเป็นเด็ก แต่สุดท้ายอลิชาก็บอกว่า ตอนนั้นเธอยังเป็นเด็กเธอไม่รู้หรอกว่าเธอทำอะไรได้บ้าง แต่ที่แน่ๆเธอไม่สามารถสาปใครให้โชคร้ายเป็นแน่ สุดท้ายชาลีก็เข้าใจว่าทั้งหมดนั้นเป็นความผิดของเขา ที่ไปประสาทแดกใส่สาวแคมจนต้องเสียเธอไป ไม่มีคำสาปอะไรมาตั้งแต่แรกแล้ว แต่ถึงแม้อย่างนั้นชาลีก็ยังรักสาวแคมอยู่ เขาแอบโทรหานักวิจัยเพนกวินชื่อดัง ผู้ที่สาวแคมชื่นชมในตัวของเขา เพื่อหวังว่าจะทำให้สาวแคมได้เจอกับหนุ่มในฝัน ชาลีได้มองเห็นเธอมีความสุขอยู่ห่างๆ ส่วนตัวเขาก็จมปลักอยู่ในบ้านเล่นเกมแต่เพียงคนเดียว แต่ตอนนั้นไอ้สตูก็มาหาเขาถึงบ้าน พร้อมกับสาวในฝันที่มันกำลังจะแต่งงานด้วย แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นที่มันมาหาชาลี มันมาบอกข่าวกับชาลีว่าสาวแคมกำลังจะไปที่ทวีปแอนตาร์กติกา นี่เป็นโอกาสสุดท้ายของเขาที่จะได้เจอเธอ ตอนแรกชาลีก็ทำเป็นไม่สนใจ บอกว่าดีแล้วที่เธอจะได้ไปมีความสุข แต่สุดท้ายสตูก็พูดเตือนสติชาลีจนคิดได้ ว่าเขากำลังจะปล่อยคนที่เขารักไปอย่างไม่มีวันกลับ สุดท้ายชาลีก็รีบตัดสินใจขับรถไปที่สนามบิน ซื้อตั๋วผ่าดงตมสุดท้ายก็ตามไปถึงบนเครื่องบินได้ทัน และเขาก็ได้พบกับแคม เขาได้บอกความในใจของเขาหมดทุกอย่าง และพูดคำคำหนึ่งในตลอดชีวิตของเขาที่เขาไม่เคยพูด ชาลีบอกว่าเขานั้นรักเธอ เขาไม่อยากจะเสียเธอไปตลอดชีวิต สาวแคมก็บอกกูไปแค่อาทิตย์เดียวเดี๋ยวอังคารหน้ากูก็กลับ สุดท้ายชาลีก็มอบกล่องแหวนกล่องหนึ่งให้กับเธอ และบอกว่าเขาจะรอเธอกลับมา สาวแคมเปิดดูก็พบว่ามันเป็นก้อนหิน เป็นการบอกรักตามสไตล์เพนกวิน สุดท้ายสาวแคมก็ได้เรียกชาลีกลับมา และทั้งคู่ก็ได้จูบกันสมหวังในความรัก จากนั้นเราก็จะได้เห็นว่าอีสาวอลิชาได้เอากล่องมาถอนคำสาปออกจากตัวของชาลี ดูเหมือนว่าเธอจะทำของใส่เขาจริงๆ แต่ตอนนี้ดูเหมือนคำสาปทุกอย่างจะถูกถอนไปหมดแล้วหนึ่งปีต่อมาชาลีและสาวแคมก็ได้ไปเที่ยวกันที่แอนตาร์กติกา และได้มีความสุขอยู่ด้วยกันตลอดไปและหนังก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง Good Luck Chuck เรื่องราวของคำสาปสุดสยิว แล้วเพื่อนๆล่ะอยากจะโดนคำสาปแบบไอ้หนุ่มชาลีบ้างหรือเปล่าสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Good Luck Chuck ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดหก คะแนน สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือจะ donate เป็นกำลังใจ ก็สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้า แล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนแนกาเรกันตาตานิฮาเมตามิกะระกายอารนิหัง ปูมีสันโตมีโหสาเก่าริกันดาดอมีโฮมีฮอมีเฮสตังมีกังสาตาโรฮามีรังระเกตาตังโรฮาการังเมตายตาสับเกตาเตโรกาเมกาเตกาตาระกา